วันนี้ตามคำเรียกร้องนะฮะเรามากันที่โออิชิแกรนด์นะฮะอันนี้คืออานาโงะส่วนนี้เป็น otoro ครับ หุยหอม ส่วนนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์ซอสมิโซะย่างไบโอบะนะฮะเนื้อนุ่มมาก สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับ และนี่คือช่องรีวิวอาหารที่ละเอียดยิบเหมือนคนดูได้มากินเองเลยครับ ทุกรสชาติเราจะได้รู้กันที่นี่ครับ ที่นี่มีอะไรบ้างเมนูอะไรบ้างรายการปรุงของเชฟเป็นไงราคาเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะได้รู้จากช่องนี้นะครับ วันนี้ตามคำเรียกร้องนะฮะเรามากันที่โออิชิแกรนด์นะครับที่เขาทำใหม่โออิชิเนี่ยตอนนี้เท่าที่เห็นนะเขาจะมีอีเทเรียมนะฮะที่เป็นแบรนด์ทั่วไปกับโออิชิแกรนด์ที่พารากอนนะฮะวันนี้ไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์นะครับจ่ายเงินทานเองและมากินในราคาสูงที่สุดนะฮะวิธีมาก็คือจอดรถท่าชั้น สาม เอ เลยที่เป็นลานจอดเทสลานะครับก็คือเข้ามาแล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นสี่นะครับการตกแต่งร้านและการจัดจานนะฮะก็มีทั้งโต๊ะกลมโต๊ะเหลี่ยมนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้า refresh tissue นะฮะก็คือเป็นเหมือนกับผ้าเย็นนั่นเองนะฮะแล้วก็จะเป็นจานชามช้อนส้อมจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีแบบนี้ให้บนโต๊ะนะครับตะเกียบจะเป็นตะเกียบแบบกลมๆแบบนี้นะฮะไม่ใช่ตะเกียบแบบฉีกเราจะมีเวลาในการทานอาหารทั้งหมดสองชั่วโมงด้วยกันเต็มๆนะครับหลังจากพนักงานพาเราเดินมาที่โต๊ะแล้วนะฮะเขาก็จะมีเป็น คิว อาร์ code มาให้นะครับแล้วก็เป็นอันนี้เป็นเบอร์โต๊ะนะฮะถ้าสมมติว่าเราไม่สะดวกที่จะสแกนสั่งอาหารจาก คิว อาร์ code ใบนี้นะครับเราก็สามารถเอาใบนี้ไปสแกนที่ station ได้ซึ่งตอนนี้ก็ยังมี station แบบที่เห็นอยู่นะครับ station ตรงนี้ก็จะเป็นไลน์บุฟเฟ่ที่เป็นราคาเริ่มต้นนะฮะก็จะมีบางเมนูที่สามารถไปหยิบแล้วก็ตักได้เดี๋ยวจะพามาดูเมนูกันก่อนและเมนูเขาจะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับสะท้อนไฟนิดนึงนะฮะเอ่อเมนูเริ่มต้นจะอยู่ที่พรีเมียมนะฮะหนึ่งศูนย์ห้าเก้านะครับบวก service charge สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแพลตินัมนะฮะแล้วก็ Prestige นะครับวันนี้เรามาทานเป็นในราคา Prestige ตรงนี้นะครับเขาจะมีเมนูประจำเดือนที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นราคาเริ่มต้นล่างสุดก็คือสามารถเลือกได้หนึ่งเมนูนะครับถ้าเป็นราคากลางก็คือสามารถอย่างละหนึ่งแต่ถ้าสมมติราคาที่เรามาทานก็คือสามารถสั่งตรงนี้ได้ไม่อั้นเมนูจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็จะเป็นอานาโงะคาเวียนะครับแล้วก็เป็น River Prawn Truffle Cream Lava นะฮะ River Prawn ก็คือกุ้งแม่น้ำนั่นเองสามสิบเอ็ดพฤษภาก็หมดสิ้นเดือนนี้พอดีนะฮะวันนี้เราถ่ายกันที่เดือนพฤษภานะครับราคาเริ่มต้นหนึ่งศูนย์ห้าเก้านะครับเราอาจจะไม่ได้บอกราคาเต็มเพราะยังไม่ได้คำนวณกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับก็จะมีเป็น sashimi ต่างๆนะฮะแบบนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นซูชิเป็นซูชิเซตด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นซูชินะฮะแบบมีข้าวด้วยนะครับแล้วก็ซูชิเนื้อกาตะโรสึนะฮะโอ้มีซูชิเนื้อแผ่นแบบนี้ตั้งแต่ตรงราคานี้เลยนะฮะแต่ว่าราคาเริ่มต้นของเขาก็พันบวกแล้วแหละก็ถือว่าเป็นราคาในเกรดบุฟเฟ่ญี่ปุ่นที่เกรดพรีเมียมในราคานี้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของกุงกังต่างๆนะฮะแล้วก็จะเป็นคุชิยากิก็จะเป็นประเภทเสียบไม้ย่างแบบนี้เป็น grill นะฮะมีกุ้งแม่น้ำตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นปลาต่างๆที่ grill นะฮะหรือย่างเข้ามานะอันนี้ก็จะเป็นอาเกโมโนะนะฮะก็จะเป็นของทอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นทงคัตสึนะฮะไก่คาราเกะนะฮะชีสด้วยนะฮะตรงนี้ก็มีเทปันยากิต่างๆนะครับก็จะสามารถสั่งได้ตรงนี้ในเมนูเช่นกันนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น noodle นะฮะก็เป็นโซนพวกอุด้งนะครับโซบะนะฮะสปาเกตตี้เมนไทโกะนะฮะมีชิราชิมินิด้งด้วยนะครับถ้าสมมติว่าเราอยากมากินอาหารญี่ปุ่นพื้นฐานนะครับจริงๆราคานี้ก็คือสามารถเพียงพอแล้วเพราะว่ามีหอยนางรมญี่ปุ่นด้วยมี ยำซาชิมิรวมนะฮะก็ถือว่าเมนูหลากหลายนะฮะของหวานนะครับก็จะมีเมลอนญี่ปุ่นแล้วก็เป็นวุ้นหยดน้ำอยู่ในตรงนี้แล้วด้วยนะครับแล้วก็นาเบะนะฮะยังไม่หมดเลยนะฮะมีน้ำอัดลมชาเขียวน้ำผลไม้ refill รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วเนี่ยตรงนี้เขาจะเขียนว่าให้บริการที่ไลน์บุฟเฟ่คือสามารถเดินไปหยิบได้เดี๋ยวจะไปถ่ายไลน์บุฟเฟ่ให้ดูที่หลังนะครับตรงนี้ราคากลางครับแพลตินัมนะฮะก็จะเพิ่มเป็นซาชิมิเซตตรงนี้เข้ามาก็จะมีอากามินะครับแต่อากามิตรงนี้จะอยู่ในเซตนะฮะแล้วก็สามารถสั่งฮามาจิแยกได้โฮตาเตะสั่งแยกได้อิซูมิไดก็มีนะครับก็คือมีชนิดของปลาดิบที่พรีเมียมมากขึ้นนะฮะราคาสูงขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นโฮตาเตะนะครับโฮตาเตะสามารถเป็นซูชิก็ได้เป็นซาชิมิก็ได้ในราคานี้นะฮะเสียดายโฟกราหมดวากิวพรีเมียมนะฮะก็จะเป็นส่วนสันคอเป็นซูชินะฮะเป็นคาตะโรสึนะฮะก็คือเป็นเนื้อส่วนต่างๆนะครับแล้วก็ปลาไหลญี่ปุ่นซอส lobster นะฮะซูชิเอ็นกาวะย่างซอส lobster นะฮะเป็นอาบุริฮามาจิอุนิอ่านี่นะครับเห็นนะครับแล้วก็มีกุ้งดองแซลมอนดองนะครับโฮตาเตะดองนะครับแพลตินัมนะฮะก็จะเป็นอุนางิมินิด้งนะครับแล้วก็จะมีเนื้อวากิวพรีเมียมส่วนสันคอยากินิกุก็จะมีเตาแบบนี้มาเสิร์ฟแล้วก็หอยเชลล์ตัวใหญ่เอามาย่างแบบนี้ได้เลยนะครับ มันสะท้อนนิดนึงนะฮะแล้วก็มีมัทฉะเย็นมัทฉะลาเต้เย็นมัทฉะฮันนี่ยูสุนะฮะก็คือจะเป็นเมนูมัทฉะเพิ่มขึ้นมาในราคานี้ส่วนราคาที่เรามากินวันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นซาชิมิเซตมีอีกเหมือนกันนะฮะแล้วก็อากามิสั่งแยกได้แล้วนะครับอามาจิอ่าจริงๆปลาบางอย่างก็จะซ้ำกับในหน้าที่ผ่านมาแล้วก็จะสั่งเป็นมากุโรเซตได้ก็คืออากามิ chutoro otoro นะครับแต่ที่สำคัญนะฮะไม่จำเป็นต้องสั่งเป็นแบบนี้ก็ได้เราจะสามารถสั่งแยกเป็นคำแบบนี้ก็ได้ซูชิเอ่ออากามิที่เป็นส่วนมันน้อยสุดนะ chutoro ที่เป็นส่วนไขมันปานกลางและ otoro ที่เป็นส่วนไขมันมากที่สุดก็มีเช่นกันนะฮะและที่สำคัญมีอูนิเนกิโทโร่คาเวียนะฮะมีก็คือเป็นเนกิโทโร่คือโทโร่สับนะฮะท้องปลาสับแล้วก็มีอูนินะครับแล้วก็ซูชิอูนิสาหร่ายบนแบบนี้ด้วยนะครับซูชิ lobster บนสาหร่ายโนริก็มีนะฮะแล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นวากิว เอ โฟร์ นะฮะไม่ว่าจะเป็นย่างบนเตาเป็นซุกี้ยากินะฮะซูชิเนื้อคาเวียอะไรแบบนี้นะครับเพิ่มเข้ามาดังนั้นเมนูเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือหลากหลายมากนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูไลน์บุฟเฟ่ตรงนู้นในระหว่างนี้อ่ะเดี๋ยวเรากดสแกนสั่งตรงนี้ก่อนนะฮะนี่แบบสั่งไปพร้อมกันเลยอ่ะพอเข้ามาหน้าแรกอันนี้นะครับเขาจะให้เลือกนะครับว่าโต๊ะเบอร์อะไรนะครับหลังจากที่เราสแกนนะครับเราก็เริ่มสั่งอาหารแบบบุฟเฟ่เลือกภาษาไทยภาษาอังกฤษได้นะครับเลือกภาษาไทยแบบธรรมดาด้านบนเขาจะแยกไว้เลยอ่ะเนี่ยมีเมนูพิเศษหมวดซูชิหมวดมากินะครับเขาจะแยกเป็นเมนูไว้นะครับแล้วก็ด้านบนเขาจะเขียนเป็น Prestige นะครับเราเอาเป็นเมนูพิเศษมาลองฮะ อ่านะครับโอ้ ยู ไอ แบบโอเคนะ ยู ไอ ก็คือ User Interface นะฮะเป็นศัพท์ติดมาจากตอนเรียนวิศวะนะฮะแต่ว่าไม่ได้แยกราคานะฮะเขาแยกประเภทของอาหารดังนั้นเราอยากรู้ว่าอันไหนเป็นราคาสูงราคาพรีเมียมเราก็ต้องดูในในเล่มนะฮะอ๋อแต่อันนี้เขาเขียนเนี่ยซูชิเนื้อวากิว เอ โฟร์ นะฮะ chutoro คาเวียร์อ่ะเราสั่งง่ายๆเป็นมากุโรเซตนะฮะสามารถเลือกเอาหรือไม่เอาได้หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะอ๋อมันติ๊กถูกไว้แล้วนะครับก็ต้องกดใส่ตะกร้าเลยแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นหน้า confirm เฉยๆนะฮะเมื่อกี้ปลาไหลอยากชิมปลาไหลให้นะฮะซอส lobster เดี๋ยวค่อยเอาปลาไหลอันเมื่อกี้ออกจากตะกร้าซูชิเอ็นกาวะเพราะเอ็นกาวะส่วนใหญ่เขาจะเสิร์ฟมาเป็นซูชิอ่ะเนี่ยเนื้อวากิวธรรมดาไม่สั่งฮะเดี๋ยวเราไปสั่ง เอ สี่ ด้านล่างย่างซอส lobster นะเดี๋ยวเราเอาแบบธรรมดาออกเราเอาแบบที่เขาปรุงซอส lobster ละกันนี่นี่ราคาสูงสุดนะฮะกุ้งคังอูนิโทโร่นะฮะซาชิมิเดี๋ยวสั่งฮามาจิฮะโปตาเตะคือดีตรงที่เราจำกัดสิบรายการต่อครั้งคือมันดีตรงที่เราสามารถสั่งเป็นชิ้นแบบนี้ได้อะการมารีวิวอาหารญี่ปุ่นนะมันเลยสามารถทำให้เรารีวิวเมนูได้หลากหลายนะครับเดี๋ยวเราก็สั่งเรื่อยๆนะเดี๋ยวพาไปดูลายนู้น เมื่อกี้เดินไปถ่ายตรงนู้นแล้วก็กลับมาพอเรามานั่งปุ๊บอันนี้ก็มาเสิร์ฟคือมาเสิร์ฟเร็วมากนะฮะน่าจะทำแบบเรื่อยๆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ก็เป็น River Prawn Truffle Cream Lava นะฮะที่เป็นเมนูพิเศษเฉพาะช่วง มีกลิ่นหอมทรัฟเฟิลขึ้นมาแล้วก็กลิ่นพริกไทยมีความเผ็ดๆขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแล้วก็มีความครีมครีมกลิ่นชีสหรือเปล่ากุ้งกุ้งนี่ตัวใหญ่มากเลยนะฮะกุ้งหรือเปล่าข้างล่างข้าวข้างล่างข้าวใหญ่เหมือนกินกุ้งแม่น้ำกรอบเด้งแล้วก็อยู่ในซุปทรัฟเฟิลแบบนั้นเลยนะฮะถัดไปตามมาติดๆนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นซูชิปลาไหลอานาโกะซึ่งเป็นปลาไหลทะเลนะฮะส่วนอุนางิที่เรากินกันประจำจะเป็นปลาไหลน้ำจืดนะฮะไม่รู้ทำไมอานาโกะอยู่ในบุฟเฟ่ที่ราคาสูงกว่าอุนางิส่วนนี้ก็คือมัทฉะที่เราสั่งมานะครับเมื่อกี้ตรง station นะเราเห็นแบบเป็นที่ชงแบบสดเลย มัทฉะจริงๆฮะมีกลิ่นหอมขึ้นมามีความขมอ่อนๆอ่อนๆมากเลยนะฮะไม่ได้ขมจัดมากแต่กลิ่นมัทฉะหอมขึ้นมาชัดดีครับอันนี้คืออานาโงะข้าวไซส์ปานกลางไม่ได้ใหญ่มากแต่ยาวๆแบบนี้เลยนะฮะ เนื้อแน่นนุ่มตัวซอสหนืดมีความหวานขึ้นมาเอาฟันกัดนิดนึงตัวปลาไหลจะขาดออกจากกันเป็นเส้นๆข้าวเรียงเม็ดสวยดีนะฮะอุณหภูมิทั้งสองอย่างเนี่ยเย็นแต่เอาจริงๆจากสองเมนูที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกแอบรู้สึกนะฮะว่าโออิชิแกรนด์ทำได้ดีกว่าที่ผ่านมานะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาเรากลับมารีวิวซ้ำหลังจากผ่านไปสักประมาณนึงเรารู้สึกว่าคุณภาพเฮ้ยมันควรจะดีขึ้นแต่วันนี้เรารู้สึกว่าโออิชิทำได้อ่ะอันนี้คือซูชินะฮะที่เราสั่งมาเดี๋ยวจะเริ่มจากอากามิก่อนเลยแต่ก่อนอื่นเอาโชยุก่อนละกันนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นขวดนี้ใช่ฮะแบบพุ่งมาเยอะมากนะฮะดังนั้นอย่าคว่ำเยอะเดี๋ยวมันจะพุ่งทะลักสีสันสวยงามมากเลยนะฮะข้าวเป็นไซส์ à la carte ปกติทั่วไปเลยครับบั้งปลามาสวยดีข้าวเป็นสีขาวนะฮะเป็น à la carte เลย อืม ข้าวกอดตัวกันแน่นเรียงเม็ดดีไม่เละปลาหนามากทำให้สัมผัสของปลาเนี่ยเต็มคำอากามิสดครับเพราะอากามิที่สดเนี่ยสัมผัสของรสชาติเขาจะมีความเปรี้ยวนะฮะมีความอมเปรี้ยวนุ่มละมุนไม่เป็นเสี้ยนถือว่าเป็นอากามิที่ดีครับถัดมาครับ chutoro นะอันนี้เป็น chutoro นี่ otoro แน่เลย คือเอาง่ายๆถ้าเป็น à la carte เนี่ยจานเนี้ยก็เกือบแตะพันแล้วแหละนะฮะ อืมนุ่มมีความมันแทรกเข้ามาเหนียวนิดนึงเหมือนมีผังผืดเกาะกันอยู่นิดนึงแต่ว่านุ่มละลายไปค่อนข้างง่ายเลยทำให้มันแตกกระจายง่ายเนี่ยมันเลยทำให้เหลือข้าวค่อนข้างเยอะตอนท้ายในปากส่วนนี้เป็น otoro ครับขนาดของปลากับข้าวเหมาะสมครับเหมาะสมแบบเป็นซูชิที่ถูกต้องแบบ à la carte แต่ว่าถ้าสมมติบางคนอาจจะไม่ถูกใจในฐานะบุฟเฟ่ต์นะฮะ อันนี้ใช้ฟันในการสะกิดน้อยลงมันกระจายคลุ้งความเปรี้ยวลดลงความมันเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้เอ็นกาวะนะฮะเอ็นกาวะนี่เขาก็ให้มาเป็นหนาๆเลยนะแล้วด้านบนนี้เป็นซอสอูนินะฮะเอ็นกาวะให้หนาจริง อุ้ยหอมหอมมากหอมการ burn อืมฉ่ำเข้าไปในปากละลายกระจายหายไปเลยฉ่ำกว่า otoro มีให้เคี้ยวนิดหน่อยตอนท้ายนิดนึงกลิ่นหอมเป็นกลิ่นหอมจากการ burn ผสมกับ burn ซอสอูนิด้วยอ่ะมันเป็นความมันๆรสชาติเป็นหวานอ่อนๆอ่อนมากนะฮะไม่ได้ไม่ไม่ได้หวานมากเลยอันนี้เป็นปลาไหลปลาไหลก็ให้มาไซส์แบบโอ้โหแบบเนี่ยนะฮะตามที่เห็นแล้วกันเนาะ อืมเป็นซูชิปลาไหลที่ดีมีให้เคี้ยวนุ่มและเด้งในตัวของปลาไหลไม่เป็นเสี้ยนเยอะมากซอสเป็นซอสปลาไหลหวานๆปกติคือมันเกือบจะเป็นปลาไหลปกติเพียงแต่ว่าตัวซอสอูนิมันเพิ่มกลิ่นหอมและกลิ่นความมันเพิ่มขึ้นมามันคล้ายๆมัน lobster ด้วยอ่ะนั่นไงซอส lobster จริงๆว่ามันไม่ใช่ซอสอูนิมันเป็นซอส lobster มันเลยเป็นความมันแล้วกลิ่นกลิ่นเหมือนมันกุ้งส่วนนี้เป็นเนกิโทโร่คาเวียร์นะดำๆนี่คือคาเวียร์แล้วก็ด้านบนเป็นอูนิอูนิเขาสีสวยนะสีเป็นคือสวยอะสีมันไม่ดำๆทั้งด้านอะกลิ่นดีด้วย เย็นๆสาหร่ายเหนียวอูนิมีความหอมขึ้นมาไม่ขมหวานอ่อนๆไม่เยอะมากอันนี้ดูราคาให้อยู่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหกสี่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะฮะในราคานี้แบบสุทธินะครับอาหารเนี่ยถือว่ามาเสิร์ฟเร็วนะฮะมาเรื่อยๆเลยนะฮะถัดมาอันนี้คือหอยนางรมนะฮะตัวค่อนข้างเล็กประมาณหนึ่งเป็นหอยนางรมญี่ปุ่นเสิร์ฟมาบนเกลือกองเกลือเต็มแล้วก็มีพอนสึราดมา นุ่มละมุนตรงกลางเด้งนิดนึงแล้วก็มีความพอเรากินเลมอนเข้าไปด้วยเราค่อยคายเปลือกเลมอนออกมามันทำให้มีความเปรี้ยวเสริมเข้ามากับซอสพอนสึแล้วทำให้คำนี้สดชื่นขึ้นตอนปลายกลิ่น after taste ของหอยนางรมค่อยออกมาอีกทีหนึ่งที่หลังนะครับมันเป็นกลิ่นเอกลักษณ์อยู่แล้วคือส่วนตัวจะชอบหอยนางรมไทยมากกว่าเพราะว่ากลิ่นแบบนี้ไม่มีอันนี้มันคือเป็นปกติของหอยนางรมญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีตัวนี้ก็สั่งได้ไม่อั้นนะฮะเป็นอุนิฮะเป็นเหมือนซูชิอุนิสาหร่ายตรงนี้มีความจับดูมีความกรอบนิดหน่อยแต่สาหร่ายที่มันสัมผัสข้าวมานานๆอ่ะมันจะนิ่มนะฮะดังนั้นไอ้กุ้งกลางคำมาแก้มันจะนิ่มก็ไม่แปลกส่วนอิคุระเนี่ยก็เป็นอิคุระที่เม็ดใหญ่นะฮะไซส์สมเหตุสมผล อืมอูนิมีความมันครีมสาหร่ายกรอบปานกลางแล้วความมันความครีมของอูนิมันไม่มีขมเลยดังนั้นน่ะดีอูนิดีไอ้ถ้วยอีกอันนึงอันนี้คือวาซาบินะครับเขาเอาให้เอาช้อนเนี้ยตักแล้วมีอันนี้ให้เขี่ยออกจากช้อนด้วยเออดีอ่ะนี่งานละเอียดนะวาซาบิที่นี่จะเป็นวาซาบิแบบเปียกๆแบบนี้นิดนึง ขึ้นขึ้นเยอะมากฮะ sashimi อันนี้มันอยู่คนละคนละรอบออเดอร์กันมาเลยมาเป็นสองอันอันนี้คือซาชิมิหอยสังครับจิ้มนิดนึงแล้วก็ลืมไปเอานี้แตะนิดนึงโอ้ยเยอะนะแอบเยอะ หอยสังเนี่ยเราแอบชอบเพราะว่ามันมีความกรอบหอมมันมีความหอมแบบหอมมุกมุกหอมนวลนวลอยู่ในตัวหอยเขาเองอ่ะอืมรสชาติถ้าไม่จิ้มนะมันจะมีความละมุนอยู่นิดนึงด้วยอันนี้คือโฮตาเตะครับจิ้มนิดพอ อันนี้เป็นนุ่มตรงกลางเหมือนเกือบเด้งแต่มันยังเป็นความนุ่มอยู่แล้วทีเดียวขาดเลยแล้วก็มีความละมุนเป็นเมือกๆนิดเดียวเท่านั้นนะฮะละมุนกลางๆมากเลยฮามาจิโอ้โหบอกเลยฮามาจิหั่นหนามากสีสวยหนึ่งที่มาหนึ่งชิ้นแบบนี้นะฮะสีสวยมากเลยทุกคนดูดิคือถือว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นเยอะ ทำให้เราค่อนข้างแบบลืมภาพโออิชิแบบเก่าไปพอสมควรเลยอะเพราะว่าเดิมอะเขาจะไม่มีการสั่งแบบนี้เยอะใช่ไหมมันจะเป็นเดินตามลายบุฟเฟ่ซึ่งซาชิมิมันไม่ควรหั่นไว้นานเนี่ยแต่เนี้ยพอมันแบบสั่งแล้วเสิร์ฟเลยอะมันเลยมีการปรับดีขึ้นเยอะเลยนี่นะฮะมาเรียบร้อยแล้วอันนี้คือวากิว เอ สี่ นะฮะอันนี้เราสั่งแบบย่างมานะครับก็จะมาเป็นเตาแบบนี้จุดเตาฮิดะมาแบบนี้นะฮะส่วนอันนี้ก็ไฟก็ลุกโชกๆนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นซุกิยากินะครับก็เนื้อแบบเดียวกันก็ย่างจะมาเสิร์ฟพร้อมกับวาซาบิดองนะฮะแล้วก็มีเกลือครับแล้วก็ซุกิยากิก็จะมาพร้อมกับอันนี้ฮะเป็นไข่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์ซอสมิโซะย่างไบโอบะนะฮะเริ่มรอเอาผักลงไปต้มก่อนกินจริงมันจะไม่สวยเหมือนบล็อกเกอร์นะฮะเพราะมันจะต้องลงไปแบบนี้ก่อนนะฮะส่วนเมื่อกี้เวลาเราถ่ายรูปเราก็จะเอาเนื้อไปคีบอยู่งี้นะฮะในขณะที่ผักสวยๆอันนั้นนะภาพเวลาถ่ายลงปกลงโฆษณาลง ad มันก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะกินจริงก็จะประมาณนี้ฮะเห็นไหมเวลาเราดูคลิปรีวิวการกินแบบกินไปรีวิวไปมันก็จะเป็นภาพแบบนี้ฮะนะครับมันก็จะเป็นภาพเหมือนเวลาเราเห็นจริงอ่ะมันก็จะประมาณเนี้ยซูชิฮะไม่แน่ใจว่านี้เราสั่งกดไปอีกรอบหรือเปล่านะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่าเป็นเมนูที่กินอีกรอบก็ได้นะฮะครั้งนี้ปลาไหลอย่างยาวเลยฮะ อืมซอสล็อบสเตอร์มันอย่างเงี้ย มันดีอ่ะนี่ฮะแดงๆนิดนึงแล้วด้วยความเป็นซุกี้ยากิจิ้มกับไข่ดิบแต่ที่นี่จะมาทั้งไข่แดงและไข่ขาวเลยจริงๆบางที่ก็แนะนำว่าถ้าแยกได้ก็จะอีกอีก feeling นึงอะนะฮะมันต้องตีไข่ก่อน อืมไม่ต้องจิ้มอย่างอื่นเราตีไข่นะครับเพราะว่าตัวน้ำซุปซุกี้ยากิก็จะมีความหวานและเค็มอยู่แล้วด้วยอย่างอันเนี้ยรสชาติจะเป็นหวานนำแล้วพอมาจิ้มกับไข่อ่ะมันจะได้ความละมุนของไข่ขึ้นมาด้วยแล้วเมื่อกี้นะเนื้อนุ่มมากนุ่มแบบนุ่มเวอร์นะฮะคือเอาฟันสะกิดนิดเดียวละลายนะฮะอย่าหาว่าเวอร์นะฮะไม่ใช่สปอนเซอร์อยู่แล้วด้วยเนี่ยแล้วความหนาในการหั่นเนื้อของการปิ้งย่างกับการทำซุกี้ยากิเนี่ยต่างกันแบบนี้เลย เธอได้ยินเสียงฉ่านั่นไหมนะฮะโฮตาเตะอันนี้ก็จะเป็นโฮตาเตะใหญ่จริงนะฮะชิมซอสก่อน เค็มๆหวานๆมันๆดูความร้อนของเตามันโอเคไหมประมาณนี้แล้วกันเนาะฝั่งแรกระหว่างนี้กดๆมันลงไปเดี๋ยวเราจะได้กินผักเข้าไปด้วยนะฮะชอบสุกมากสุกน้อยจัดไปฮะเตาฮิดะแบบนี้ก็ดีอย่างนะฮะพอควันมันไม่ได้เยอะเหมือนเตาใหญ่มันก็ไม่เหม็นหัวฮะสาวๆก็จะชอบเอาวาซาบิดองก่อนอันนี้ขอกินกับวาซาบิดองนะฮะ อืมนุ่มแบบมีให้เคี้ยวนิดนึงคิดว่าน่าจะเป็นเนื้ออันเดียวกันแต่พอมันหั่นด้วยความหนาต่างกันนี่มันเลยมีให้เคี้ยวแบบนิดนึงใช้ควันควันฟันนะฮะสะกิดนิดนึง อืมเพราะ นุ่มมันเป็นนุ่มนุ่มแบบเด้งอ่ะเออดีอันนี้คือ lobster กุงคังนะฮะเนี่ยอันนี้เป็น lobster เลยไม่ใช่แค่ซอสซอสก็มีนะฮะแล้วก็มีอิคุระโรยมาด้วยแต่เวลากินเมนูแบบนี้เราได้กินข้าวเยอะเหมือนกันนะ เนื้อ lobster มันก็นุ่มเดี่ยวแต่มันเป็นเส้นๆนิดหน่อยมันไม่ฟินเหมือนกุ้งแม่น้ำแต่ว่าตัวรสชาติอะดีเป็นความเค็มอ่อนๆบวกกับซอสซอส lobster เขาก็จะมีความมันๆจริงๆอันเนี้ยคิดว่ามันสุกแล้วแหละแต่จริงๆมันกินดิบยังได้เลยเนาะแต่ว่าเราก็คงไม่ได้กินดิบทำมาแล้วแหละแต่ว่ามันเหมือนกับอุ่นบนเตาข้างหน้าเราอีกนิดนึง ร้อนนะอืม มันเด้งอ่ะมันเหมือนเป็นเส้นๆที่กอดกันเป็นลักษณะเนี้ยพอเคี้ยวเข้าไปเส้นแยกออกจากกันแต่ตรงนั้นมันก็มีความเด้งลงกลางด้วยดูดิอ่ะมีความหวานหน่อยๆแต่มันไม่ได้หวานแบบหวานเบอร์นั้นอ่ะหวานหวานมันๆเออ โอเคถือถือว่าวันนี้เราโอเคแล้วกับการที่กลับมารีวิวโออิชิครั้งรู้สึกไม่ผิดหวัง เดี๋ยวเดี๋ยวสุกเกินเอาแบบให้เหลือความแดงๆนิดนึงระหว่างนี้เอานี้ขึ้นเนี่ยถ้าสมมติเป็นถ่ายภาพโปรโมทก็จะประประมาณเนี้ยนะฮะ คือพอจิ้มแบบวาซาบิดองมันจะมีความเค็มๆหอมๆเนี่ยเค็มๆหอมๆเพราะวาซาบิดองก็เค็มนะแต่มันก็หอมวาซาบิด้วยส่วนเนี้ยมันก็จะเป็นหอมแบบหอมเกลือแล้วก็ดึงความหอมของเนื้อขึ้นมาได้อีก อืมส่วนตัวชอบเกลือสั่งอีกอันนึงมาก็คือยูสุโซดา คนก่อนหวานหวาน honey ด้วยแน่เลยยูสุ honey โซดาเพราะมีความหอมน้ำผึ้งด้วยแล้วมีเกล็ดเกล็ดของผิวยูสุนิดนึงด้วยนะอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้นานละนานละเอาอันนี้ลงอีกนิดนึง ถามว่าชิ้นสุดท้ายจะเลือกอะไรผมเลือกเกลือฮะ มีความเปรี้ยวซ่าเบาๆเก็บอีกอันหนึ่งซะ นะฮะ ร้อนแวะเสร็จแล้วอะเอานี้ลงให้เขาหน่อยหนึ่งแล้วกันไม่งั้นใบมันไหม้ที่เตาอะไอเนี้ยรีบเอาลงเพราะว่าเดี๋ยวมันมอดอันเนี้ยจริงๆมอดแล้วแหละแต่ว่ามันยังมีความร้อนตรงนี้อยู่แล้วเนื้อมันมันไม่ต้องกินสุกมากก็โอเคดังนั้นนะดูไฟด้วยนะได้ได้เพราะว่าเรากินความสุกประมาณนี้อยู่แล้วมันยังมีความร้อนดังนั้นความร้อนประมาณนี้มันก็จะแบบอารมณ์ประมาณซูวีหรืออาบตามเนื้อประมาณนั้นนะฮะโอ้ ดูสิเนื้อด้วยความหั่นบางแล้วความ เอ สี่ อะมันนุ่มอยู่แล้วอะแล้วพอมาจิ้มไข่ดิบด้วยอะ อืม หวานนวลเนียนมาก ดูอีกอันนึง ดูวิดูกินเราเลอะเทอะจริงๆอย่าเลียนแบบนะฮะ กินให้สะอาดสะอาดหน่อย <laughs> แล้วเราก็จะนิสัยเงี้ยเช็ดโต๊ะด้วยตัวเองนะฮะเป็นคนทนไม่ได้กับอะไรแบบนี้หอยเชลล์ดีอ่ะถัดมาอันนี้คือซูชิเนื้อวากิว เอ โฟร์ อ๋อมีกระเทียมมาหนึ่งแล้วก็ซูชิข้าวเล็กดีมากเลยนะฮะทีนี้ถ้าเขาทำซูชิข้าวเล็กขนาดนี้ได้เนี่ยในซูชิหน้าเนื้อเนี่ยทำไมไม่ทำไซส์นี้ในข้าวซูชิอันอื่นนะฮะอยากรู้เหมือนกันนะฮะเออเพราะว่าปกติอะเชฟอะเวลาปั้นซูชิเขาจะมีมาตรฐานอยู่ว่ากี่กรัมแล้วอันเนี้ยก็ลำบากเชฟด้วย <laughs> ใช่ไหม หวานหวานมากเลยอะซอสมันเยอะนุ่มอุ้ยมีให้เคี้ยวเอาฟันสะกิดสะกิดนิดนึงก็ขาดง่ายแต่ซอสเยอะไปนิดนึงสำหรับเรานะแต่บางคนถ้าชอบหวานก็ไม่เป็นไรถ้าชอบหวานน่าจะชอบตัวซอสมีความหนักตัวข้าวเรียงเม็ดสวยนะฮะ sashimi ครับ salmon นะฮะ salmon แบบลายสวยตะโกนดังนั้นไหนๆเรามีวาซาบิดองอยู่เรากิน salmon กับวาซาบิดองดีกว่าวาซาบิธรรมดามันจี๊ดนะฮะถ้ากินวาซาบิดองไม่ต้องจิ้มโชยุแล้วเพราะว่ามีรสชาติเค็มอยู่ในนี้ด้วย นุ่มเด้งมันหอมมากเลยส่วนนี้เป็นอิซูมิไดครับอิซูมิไดขอเป็นธรรมดาและปลาก็ให้ชิ้นนึงแบบหนาหนักๆเลย เนื้อหนักกว่ามีความฉ่ำไม่มันอันนี้หอยปีกนก เด้งความหอมมีไหมมีปานกลางเหนียวเหนียวหนึบหนึบนิดนึงเคี้ยวไปนานๆมีความหวานหวานหน่อยอ่ะอันนี้ไข่หวาน เป็น layer เล็กน้อยหวานปานกลางไม่หวานมากไปลองเอาเมนูธรรมดาในไลน์บุฟเฟ่มากินหน่อยนี่เมนูประจำตัวไก่ทอด เฮ้ยด้านนอกยังมีกรอบอยู่ด้วยยังมีกรอบอยู่เค็มๆไก่นุ่มแป้งไม่หนามาก crispy เล็กน้อยอันนี้เป็นไข่หวานย่างซอส spicy อารมณ์เหมือนกินไข่หวานอุ่นๆหอมปลาด้านบนปลาแห้งไม่ได้มีความ spicy เท่าไหร่จะมีความเค็มๆหน่อยตัดออกมานิดนึงส่วนนี้เป็นไก่ย่างเทอริยากิ มันคือไก่ย่างเทอริยากิมีความนุ่มตรงขอบมีแอบแข็งนิดนึงมันวางไว้ก็เป็นธรรมดาที่มันจะไม่ร้อนแต่จริงๆมันต้องอยู่ใต้โคมไฟอุ่นอาหารป่ะเนื้อเยอะหนังนิดเดียวซอสเป็นความหวานอันนี้เราสั่งมาอย่างอันนี้เป็น chutoro คาเวียร์ฮะนี่ขอป้ายวาซาบินิดนึงแล้วกันเนี่ยอ่ะอันนี้ก็จะข้าวใหญ่กว่าวากิวนิดนึงนะฮะโทโร่เอาตะเกียบจิ้มก็จะนิ่มๆเย็นๆหน่อยๆข้าวมีความหวานนิดนึงนะคาเวียร์ไม่รู้สึกอะไร chutoro มีความเปรี้ยวเล็กน้อยเอาฟันแตะๆนิดนึงก็ละลายไปเลยในปากไอติมฮาเกนดัสนะฮะวันนี้มีสองรสนะฮะก็คือเป็นราสเบอร์รี่กับแมคคาเดเมียเดี๋ยวเราชิมราสเบอร์รี่ก่อน เปรี้ยวๆนะฮะไม่ได้เปรี้ยวมากมีอมหวานนิดนึงหอมดีฮะแมคคาเดเมียถ้าจะไม่ผิดก็เป็นไอติมหวาน หวานหวานมันมันหวานหวานค่อนข้างเยอะเลยมีเคี้ยวให้เคี้ยวถั่วของหวานอีกสองอย่างอันนี้เป็นโมจิหยดน้ำแต่จริงๆมีในตู้เยอะแยะเลยนะแต่อันนี้โมจิหยดน้ำที่ต่างกับโมจิหยดน้ำที่เคยกินเพราะปกติเนี่ยฐานราบมันจะไปกับจานแต่อันนี้มันจะเป็นก้อนขึ้นมานะมากับอันนี้ฮะเป็นน้ำเชื่อม ผมมันยังมีความเป็นโมจินิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ได้สับขาดผึ่งไปเลยเหมือนบางที่ที่เรารู้สึกว่ามันอันนั้นมันเหมือนวุ้นอะแต่อันเนี้ยมันมีความยืดหน่อย อืมอันนี้มีความเป็นโมจิส่วนนี้เป็นผงถั่วก็จะทำให้มีความฝืดๆลิ้นขึ้นมาตัดกันนิดนึง อุณหภูมิเย็นๆส่วนนี้เป็นโมจินูเทลล่าครับแป้งเป็นด้านนอกเป็นแป้งโมจิช้อนเรามันจะเลอะไอ้น้ำเชื่อมนี้นิดนึงโอ้นูเทลล่าจุกๆตรงกลาง ก็นูเทลล่าเนาะตรงกลางมันก็คือช็อกโกแลตเฮเซลนัทหวานๆ โมจิด้านนอกเดี๋ยวสองสามทีขาดยืดนิดนึงแต่ขาดง่ายวันนี้กินประมาณนี้แล้วกันมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในคลิปก็เมนูพิเศษสั่งมาอีกอย่างละหนึ่งนะฮะแล้วก็อูนิอีกประมาณคำสองคำไอเนี้ยแก้วที่สี่ก็โดยรวมสำหรับครั้งนี้ส่วนตัวรู้สึกประทับใจถ้าใครมากินวันอื่นเหมือนไม่เหมือนยังไงก็มาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ใต้คลิปแล้วกันฮะส่วนตัวเรารู้สึกว่าเออครั้งนี้กับการมาซ้ำที่นี่ในรอบหลายปีเรารู้สึกว่ามีการพัฒนาเกิดขึ้นถ้าสมมติใครจะมากินตามก็มากินได้เลยนะครับไม่ต้องจองนะครับวันนี้มาเป็นวันอาทิตย์นะครับซึ่งคนไม่เยอะมากมั้งเพราะว่าคนกลับต่างจังหวัดกันเยอะพอสมควรด้วยนะครับวันนี้วันเลือกตั้งพอดีเมื่อเช้าไปใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วก็มาเลือกตั้งตรงนี้ไม่รู้ว่าเย็นนี้ผลจะเป็นไงกว่าจะคลิปออกทุกคนก็รู้กันแล้วแหละนะฮะไม่ว่าเป็นไงก็เคารพในเสียงส่วนใหญ่นะฮะผมเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบฟังคอมเมนต์หรือความคิดเห็นของคนที่ไม่ได้คิดเหมือนกับเรานะฮะเหมือนกับเวลาที่ผมทำคลิปเนี้ยเวลามีคนมาคอมเมนต์ว่าทำดีไม่ดีนู่นนี่นั่นอ่ะเออเรารู้สึกว่าชอบเพราะว่าเราได้ไอเดียอีกทางหนึ่งที่สามารถเอามาพัฒนาแล้วก็แบบเอ๊ะมันมีมุมแบบนี้อยู่ด้วยโอเคดังนั้นถ้าสุดท้ายใครก็ตามที่ติดตามช่องลายแทงนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือคลิปแบบนี้นะฮะที่เราจะมารีวิวอาหารละเอียดยิบแบบนี้ทุกๆวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งนะฮะถ้าสมมติว่าใคร ติดตามมาก่อนหน้านี้นะฮะเราอาจจะมีคำถามว่าเอ้ยทำไมถึงเหลือสัปดาห์ละคลิปล่ะเพราะว่าย่อยไม่ทันจริงนะครับก็ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพดูแลหุ่นมากกว่าเดิมอีกนิดนึงนะฮะอายุมากขึ้นแล้วด้วยนะฮะขึ้นเลขสามมาสองปีแล้วดังนั้นก็ขออนุญาตลดเหลือวันละหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากติดตามช่องแนวคิดสาระดีๆนะครับทั้งวิธีคิด mindset และเทคนิคการพัฒนาตัวเองนะครับเข้าไปกดติดตามที่ TikTok หรือ Facebook Fanpage ครูพี่โอได้นะครับเราก็จะไปเจอกันในนั้นนั่นเองและถ้าสมมติว่าใครอยากลดน้ำหนักนะครับโอกับเมย์ทำโปรแกรมโภชนาการเพื่อการลดน้ำหนักเนี่ยมีประสบการณ์ด้านนี้มาแปดปีแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าไปหาวิธีจากที่อื่นทำเองแล้วทำทุกวิถีทางแล้วลดไม่ได้สักทีนะครับหรืออยากมาลองวิธีเราเป็นวิธีแรกทักเข้ามาได้ที่ไลน์น้องเมย์เข้ามาพูดคุยรายละเอียดกันได้นะครับให้ออกแบบคอร์สเฉพาะบุคคลได้เลยเมโลโมเม M E L O M O M A Y ซึ่งตรงนี้ไม่ค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเข้ามาพูดคุยกันก่อนว่าไลฟ์สไตล์เป็นไงของชอบเป็นไงวิถีชีวิตเป็นยังไงออกแบบมาให้แล้วต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือตรงกับไลฟ์สไตล์เราไหมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ถ้าทุกอย่าง match กันตามความต้องการความต้องการของเราตรงกันนะครับให้น้องเมย์ดูแลได้ในตลอดโปรแกรมนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องลายแทงช่องนี้ไว้แล้วเจอกันทุกๆวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งสำหรับวันนี้ไปก่อนและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ